ครับตัวนี้รอกไฟฟ้ามือสองจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นของ Shimano ครับ SLS EV A3000 EV ครับ Shimano นะ มาดูสภาพ รอกกันครับ ก็มีริ้วรอยตามที่เห็นเลยนะครับ พิจารณาตามวิดีโอเลยนะ นี่ครับ Product of Japan ริ้วรอยก็ประมาณนี้ครับ หน้าจอไม่แตกมาแล้วนะครับ ตุ่มกด ยังมองเห็นตัวหนังสืออยู่ครับ หมุนเดินหน้ามีเสียงครับ การกลับทำงานนะครับ มีสวิตช์เดินหน้าถอยหลังได้นะครับนี่นะถอยหลังนะ แล้วก็เดินหน้าทางเดียว การกลับทำงาน free spool นะครับ หมุนนะ spool เป็นโลหะนะครับได้ยินเสียงไหม free spool อ่ะ free spool เลื่อนประมาณนี้ครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะ เลื่อนไปแล้ว ประมาณนี้ครับ มาดูระบบเบรกนะ นี่ครับเบรกไม่ติดนะ ขันเบรกเข้าไป spool หมุนนะครับ เบรกแน่น หัวเกียร์ซ้ายนี่ครับ ทำงานดีไม่มีสะดุดครับตัวนี้ การทำงานภายนอกใช้งานได้ครับ มาดูระบบไฟฟ้านะ ไม่มีสายให้นะครับนะต้องไปหาสายเอานะ เพราะว่าผมยืมสายของตัวอื่นมา ติดแล้วครับ ตัวเลข มันไม่มีสายนะ มันเช็คไม่ได้นะเอาขึ้นแล้วอ่ะนี่ครับ ต้องหมุนย้อนเข้าไปอย่างนี้นะ ประมาณนี้ครับ เช็ครอบก่อนนะ 0.1 0.2 หน่วยเป็นเมตรครับ มาดูการทำงานนะครับ เห็นนะหมุน นี่ครับความเร็ว ตัวนี้กดได้นะครับ ตัวนี้น่าจะปรับความเร็วนะ ปรับได้ไหม ตัวนี้กดได้นะครับ ตัวหนังสือขึ้นนะเห็นไหม ไม่รู้เป็นโหมดอะไรนะน้าไปกดเอานะ ส่วนตัวนี้ก็กดได้ครับ อันนี้ ตัวเลขขึ้นมามีขีดข้างล่างนะ กดได้ทุกตุ่มนะครับ กดอีกรอบนะครับนี่ใช้งานได้นะขึ้น อีกที นี่ครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครับ ใครสนใจก็สามารถทักแชทสอบถามได้ครับ นี่นะผมจะสายวิ่ง ตัวนี้ไม่มีสายให้นะครับ ต้องไปหาสายเอานะ